มันปูมันเป็นตาแซ่บคักหอมลงไปอ่อนๆผักลงไปอีกผักซี่ผักหอมจ้ะนี่แม่น้องไอ้สิมาย่างไก่จ้ะเจียวเขาก็เจียววืนวืนอยู่พี่น้อง จานเดียวก็พอแล้ว
แม่นจงไว้ท่าหมู่เพิ่นเกี่ยวข้าวนำ
ต้องไปไทยหมูเจียวเขาน้ำ เมื่อเป็นสิถ่ายกินแต่ลาบ
ลาบว่าติ
สวัสดีจ้าสวัสดีตอนเช้าๆจ้ะ มื้อนี้ แดดเสียมแต้ม แม่น้องไอ้เลยเอิ้นนั่นรถเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้จ้ะ อืมข้าวแก่แล้ว ถ้าโดนบ่ได้พี่น้องย่านฝนมาก่อนแม่น้องไอ้เลยสิเกี่ยวก่อนหมู่ เกี่ยวพร้อมกันย่านบ่ได้เกี่ยวนำหมู่ ถ้าได้ไล่หนูบ่เนาะพี่น้อง ไป หาหนูดกกาแฟต้องได้ปลูกกาแฟไว้ ให้ลุงรุ่นมาแจให้จ้ะ ยังไงคือสิเอาไปขายแบ่งไปขายน้ำมาเฮ็ดกับปลูกน้ำจ้ะ เอาบักนมเย็น นมเย็นก็อยากขึ้นรถน้ำ นมเย็นอยากขึ้นรถน้ำ จอดนี่ติ จอดนี่เอานมเย็นอยากขึ้นรถ
สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านน้อย ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เวลาเจ็บเจียวแล้ว
เวลาเก็บเกี่ยวแล้ว
แดดออกเสียมเต็ม
เก็บเบิ่งกัน
อ่ามาเก็บผักนำกันเด้อบัดนี้
เราสิมาเก็บผัก ไปกินเดินกับตำหุ่งจ้ะกับหยังก็ซ้ำละมื้อนี้ต้องมีผักพี่น้อง
เก็บผัก
<laughs> แม่น้องไอ้สิอ่อมกบสิย่างไก่
ผักเต็มแล้ว
แต่ว่าขาดผักบ่ได้
ผักเต็มแล้วต้องกินผักละ
กินกับป่นกับแจ่วก็ได้ขาดบ่ได้แต่ละมื้อนี่โอ้ยผักงามคักพี่น้องเนี่ย ผักกาดกวางตุ้งผักกาดหิน เออ เอาไปกินกับปั่นตำหุ่งล่ะคือแม่มื้อนี้ เอาสิย่างไก่อ่อมกบจ้ะบักอันพริกมีบ่แม่พริกอ่ะ พุ่นบักแตงแม่น้องไอ้กำลังงาม งามอยู่เด้แต่ว่าบักทั่วคือเป็นบ่งามเนาะแม่
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ย
บักเขียก็กำลังขึ้น
เอาปุ๋ยใส่มื้อเช้านี่
ต้องเก็บหลายดอกแม่เก็บพอกิน เก็บแล้วพอเฮาสิกินนี่ บักพริกไปน้ำเนี่ยเฮาจะได้ไปใส่อ่อมกบ
ได้ล่ะพริกอะ
เสื้อยามเงียบได้กบ
เก็บเอาเด้อไม่เห็นหน่วยมันหน่วยหน่อย
<laughs> มันบ่เห็นหน่วย <laughs> บ่เห็นหน่วยบักพริก เก็บบักบวบไปอ่อมกบกำลังอ่อนๆ
พอดี
อ่อนดีคักพี่น้อง ว่าหลายดอกแม่เฮาผัก
เอาบ่หน่วย
เอาดอกมันเอาเอาในเพียงน้อยหน่อยๆมันงามไหม
ต้องเอา เอาเฮ็ดหยัง
มันอ่อนดี ตัวนั้นไหมอืม
หมู่อัน พ่อใหญ่น้อยเพิ่นกินดอกมัน
<laughs> ก็เอาเพียงนั้นดอก
เบิ่งทางพี่มาเบิ่งทางพี่มีบ่
<laughs> เอาเลย
เนี่ยเอาบ่เนี่ยเอาบ่
พี่น้องเอ้ยหลายคักเอาไปถ้ากินบัดรุ่นมันได้หลายแล้วแม่ ไปถ้ากินบัดรุ่นน้ำ
โอ้ย
เย็นไปหาหนูแล้วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว แล่นแล่นแล่นขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็ว โอ้ยมีเสียมาแจกกล่อมได้พี่น้องรถเกี่ยวอ่ะรถเกี่ยวเจแมวคนน่ะ <laughs> แม่ม่วนนุ่งเลย
ที่ใด
ฮะ
เที่ยวตาย สว่างตายจัก
<laughs> เสี่ยวคน
เดียวกัน
เป็นยังไงบัดนี้ <laughs> เสียรถเกี่ยวพร้อมตากเขาตากเขาปลูกเด้อพี่น้องนี่
เขาปลูก
เอาเฮ็ดข้าวปลูก นี่แม่นางไอซีอ่อมกบใส่ปูจ้ะใส่ปูหน้าเฮา ผัก ตำบักหุ่ง สิย่างไก่นำ สิอ่อมกบพี่น้อง เกี่ยวเขาด่วนๆ <laughs> นี่ กบแม่น้องไอ ย่างแล้วเด้ย่างเกือบอันสุกพุ่นละปิ้งสุกพุ่นละ
โอ้ย่างเอามันดอกบ่ได้เผา
แม่น
โอ้ยมันก็เหี่ยว
ย่างแบบสุกพุ่นละ <laughs> แม่นเอามาตำใส่เครื่อง
หอมดีเป็นหยังตัวกัน เวลาเฮ็ดสู้หมูเจียวข้าวกินปะเจี
ตะไคร้หอมแดง บ่เด้ว่าสิซื้อซีนมาลาบซุปหมูเจียวข้าวกินอยู่
เตี้ย ตอนเที่ยงๆพุ่นละ
สิทันบ่พี่น้อง
บ่จังสิไล่ของห้องท้องก่อน
อืม
เออ
ฟังช่องยัง นี่ก่อน อ่อมกบกับย่างไก่ น้ำปลาแดกลงไป หัวใส่ อืม
เอาปานใด
อย่างละเล็กละน้อย โอ้หอนเจ้าพี่น้อง
ฮ้อนแล้วเฉพาะบ่เข้าใกล้อยู่นี่
เอา
อากาศแจ่มโลดเนาะ
แดดออกมื้อนี้
อืม
แดดแอมแต้มก็เลยได้เกี่ยวข้าว
เอาหัวไว้เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งเขานำเพิ่นอีกก่อนบัดนี้
อ่อมใส่ปูจ้ะขัวใส่เครื่องหอมๆก่อน ขัวสุกแล้วเรามาเติมน้ำจ้ะ หอมบ่พี่น้อง อ่อมกบใส่ปูนาจ้ะคือจะแซ่บคักพุ่น อุ้ยพี่น้อง มันปูไม่เป็นตาแซ่บคักเอาบวบลงไปบัดนี้เอาบวบลงไปเดี๋ยวมันสิบ่เปื่อยจ้ะ บวบหอมลงไปอ่อนๆ พี่น้องบัดนี้ผักลงไปอีกผักซี่ผักหอมจ้ะ จะแซ่บคักบัดนี้ จะแซ่บว่าพี่น้องบัดนี้อ่อมกบแม่น้องไอ้แซ่บแล้วเด้อจ้ะบัดนี้อ่อมกบใส่ปูหน้าเฮาจ้ะ เกี่ยวเขาออกนี่ก็สิได้ไปค้นปูแล้ว อันนี้แม่น้องไอ้สิมาย่างไก่จ้ะก็เจียวเขาก็เจียววืนวืนอยู่พี่น้อง ย่างไก่ จะแซ่บผักหอมห่วยๆอยู่
โอ้ยเดี๋ยวหอมห่วยๆแท้เนาะ โถโถโถ
จะแซ่บครับพี่น้อง
ขายเขาก็อีมา
ว่าสิกินลาบกัน <laughs> เลย
เพิ่นบ่เข็ดเลยมื้อนี้
ของเว้นจะไปน้ำหาไหม
ไปถามร้านหนึ่งเขาเจ้าว่าขายเบิดแล้ววะนะ
ติโอ้ย
ร้านสองก็ว่าขายเบิดแล้ววะนะคนลงเกี่ยวเขามันก็เลยขายดี
ติ คนลงเกี่ยวเขาโอ้
แม่น
ยบ่ได้สั่งเพิ่นเนาะ
แม่น
บ่ได้ตั้งท่าว่าสิเกี่ยวพี่น้อง
เอ้า
ตามสิ
นี่ก็แซ่บแล้วอย่างไก่นี่
อย่างไก่กับอ่อมกบเฮานี่แหละเนาะ
แม่นสุดเท่านั้นล่ะแนวกิน
ก็แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
หอมห่วยๆแล้ว
ทางนี้กันน่ะ
นี่ละอาหารอิสานบ้านเฮา
โอ้ทางนี้ค่ะ
นี่ก็ได้สิได้แล้วตัวนี้
แต่แซ่บแล้วฮะ
โอ้
อ่อมกบกับย่างไก่ตำบักหุ่งขึ้นนี่ก็
เอาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้กินดอก
แซ่บตัว
โอ้ยพ่อเอาดอกล่ะ
พอเลยที่น้องลุง
แม่นหอมห่วยๆเลย
นั่นล่ะพี่น้องปะ
ส่งสิหิวข้าวเลยไป
โอ้ยหิวข้าวแล้ว
ตำหุ่งขึ้น
ตำบักหุ่งพี่น้อง
เนาะนี่ล่ะแนวเสียบนี่ตำหุ่งกับปิ้งไก่
อืม อืม
อ่อมกบมันก็เท่านั้นแหล้วบ้านเฮา
เกี่ยวข้าวเพิ่นทันได้กินพี่น้อง
อืม
สิพาไปหา ลาบไม่เพิ่นพุ่นละคือ
ผมซื้อเซล
ตำใส่แต่บักกอกนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs>
กอกคักๆเนี่ยนะอยุทงเฝ้า
อืม
ยังเฝ้าไปตากข้าว โยะลงไป
แต่ฝ้าวปานนั้นก็จะสิลืมใส่ผงชูรสเด้อ
<laughs> ลืมบ่ได้ผงชูรสนะ
อืมผงแซ่บผงนัวเลย
แนวแซ่บ กอกมือเดียม
แต่มื้อนั้นก็ว่ามันคักอยู่เดะ
ได้ คักแล้วพี่น้อง อย่าเบิ่งมือเด้อ เอาปลาขอนเสมอ
แม่ครัวลุยต้มดี
<laughs> ลุยต้มคักพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้า ไอ้
เอาแล้วหอม
แซ่บคักพี่น้อง
หอมบักกอกห่วยๆนี่ละ
มากอกห่วยๆเนี่ยพี่นี่ อยู่คักแล้ว อืมพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่บักกอก คักคัก สมผักกะหล่ำแม่น้องไอ้จ้ะ
มื้อนั้นว่ามันเหลือแต่ไล่ถ้วยเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> เฮ็ดด้วนๆล่ะเพราะท่านเนี่ย
<laughs> อืม
นั่น เฮ็ดแบบด้วนๆ
เอาปานใดฮอดปานหอมห่วยๆ
ให้ไทโมเจียวข้าวกินน้ำเนี่ย
แม่น
กินกับบักพริกหน่วยนี่โว้ยคักปานหยังดอก เนาะ ตักจานเดียวก็พอแล้ว
แม่นจงไปถามหมู่เพิ่นเกี่ยวข้าวนำ
ต้องไว้ไทโมเจียวข้าวนำ มื้อเพิ่นสิถ่ายกินแต่ลาบ <laughs> สิได้กินอยู่ดอกลาบสินำหาให้อยู่
ลาบว่าติ พุ่นละร้อยเอ็ดพุ่นแล้วก็แม่นนั่น
นี่ล่ะพี่น้อง
อืมเอา นำไปส่ำนี้ก็พอแล้วไป
พอแล้ว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินกับอ่อมกบใส่ปูจ้ะปูนาเฮากำลังสิเริ่มออกแล้ว เด้ ตำบักหุ่งใส่บักกอกจ้ะ ทางนี้ย่างไก่โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่ไก่ย่าง ส้มผัก ส้มผักกะหล่ำจ้ะ นี่ผักกาดเฮา จากสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ เกี่ยวข้าว ซิมหยังลุงรุ่น
ซี่บ่กบนี่แหล้วมันหอมไหม
ติว่าสิเอาทางไก่
<laughs> ว่า
<laughs> อ่อมกบใส่ปู
แม่นได้ลูกโดดพร้อมเนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวง่ายกันเฮามื้อนี้
อืม มาเด้อ เป็นจั่งใด
อืม มันแซ่บตัวนี้ดอก ไปพี่น้องกินของกันเฮา
มาเด้อจ้ะ
โอ้ฉันเนี่ยเป็นตาแซ่บมาแล้ว
ม่วน อันเกี่ยวข้าวเพิ่นบ่ทันกิน
ท่านแล้ว
ให้เฮากินก่อนพะนะจ่งไว้อยู่
โอ้ยถามกันนี่ดอก
ประตูแล้วก็เฝ้านำหมู่
มามามา
<laughs> ก็เลยบ่ได้มาอ่า ตำหุ่งมาแซ่บคักแท้ตำใส่บักดาวบักกอกแหม
ข่อยก็ว่านี่วันคักนี่ดอก
คือยามเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง
เกี่ยว
<laughs> ก็ยามเกี่ยวข้าวอีหลีล่ะ
เกี่ยวกับคักละ
ตำหุ่งใส่บักกอกหอมๆเด้อล่ะ อีแม่หยัง
ตำใบหมูอันนั้นบ่
ก็หยัง
ตำใบตะมูเจียวเขา
อืม เดี๋ยวสิฟันไปถ่ายอยู่ เพิ่นหยุดไว้ตัวคันเพิ่นได้เกี่ยวมันต้องยาวเออ เพิ่นสิกินข้าวมาแต่บ้านก่อนเพิ่นฟ้าวนำงาน เที่ยงพุ่นล่ะ
แดดคักมันนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เกี่ยวว่านี่ขอแม่น้องไผ่เอาเด้อ <laughs>
เดี๋ยวมาเลยเกี่ยวเอาติ
อืมอย่าไปขายแล้ว
มาเด้อ ไปเอาเด้อมาเด้อบัดนี้
ว่าสิว่าได้จักบาทล่ะเฮาบ่ว่าติ
อืม
ว่าได้จักบาทแล้ว
ปิ้งไก่ของหอมดีเนาะ
อืม ครับ
ได้แล้วจ้ะ
หือ แล้วติ
เอาไปเลยกินข้าวไปเนาะ
เนาะ ต่างคนต่างฟ้าวพี่น้องยามเกี่ยวข้าว
ให้บ่าวปุ๋ยมาเจียซอยพี่น้องมันบ่ทัน เพราะว่า ยามเฮาไปขายแล้ว เขาเจ้าสิท่าเฮาแหม
ใครก็บ่แม่นหยังดอกพอได้ค่าเจียวค่ะ
แม่น บ่
ปุ๋ยค่าไถนา
โอ้ผักกาดแซ่บขึ้นมา
อืม แซ่บแล้วติ
เป็นว่า เป็นวัฏจักรของมันนั่น
อืม สนุกกินแล้วพักกัน
ไปนำบ่ปุ๋ยอยู่ คิดว่าไปนำเลาอยู่
แซ่บทุกอย่างพี่น้อง เราจะกินหยังเนี่ย
อันนี้ก็วางครับอยู่
อ้อ
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยมื้อนี้เกี่ยวเขา หน้าแม่นไง มีแนวกินก็อ่อมกบ ตำหุ่งย่างไก่
ย่างไก่
ต้มผักพวกเป็นจังคักอยู่พี่น้องเอ้ยยังได้กับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า